ບັນຍາກາດຕະຫຼາດເຊົ້ານ້ຳງຳເນາະ ຢູ່ທີ່ເມືອງແປກ ແຂວງຊຽງຂວາງນີ້ນະ ກໍຈະຄຶກຄື້ນທຸກໆມື້ເລີຍນະ ແບບນີ້ເລີຍນະ ຈະມີຊາວບ້ານເນາະ ເພິ່ນພາກັນມາຂາຍ ແລ້ວກໍມາຊື້ອາຫານການກິນນະ. ອັນນີ້ໄສ້ອົ່ວເນາະ ມີອົ່ວເພຍ
ອົ່ວເພຍ ອົ່ວ
ອັນນີ້ມັນນົກ
ມີນົກແອ່ນ ນີ້ແຈ່ວບອງ
ນົກແອ່ນ ແຈ່ວບອງເນາະ ແຈ່ວບອງ ອັນນີ້ມັນແຈ່ວ
ແຈ່ວປາເຄັມ
ປາແດກບໍ່ນີ້?
ແມ່ນແຫຼະ.
ນີ້ນະ ສຸດຍອດເລີຍນະ ແຈ່ວເນາະ ແຈ່ວ Xiengkhouang.
ໄດ້ແລ້ວ ຊື້ 23
ອັນນີ້ໝາກຫຍັງນີ້ ມັນໝາກແຮ້ວນະ
ແມ່ນແຫຼະ ອາຈານເນາະ
ໝາກແຮ້ວເນາະ
2 ໂລ
ຈະເປັນໝາກໄມ້ຕາມລະດູການນະ. ນີ້ ອັນນີ້ແຈ່ວບອງນະ ຕາແຊບເນາະ. ຂາຍແນວໃດ ເປັນໂລບະ?
ໂລລະແສນ
ໂລລະແສນເນາະ. ອັນນີ້ໃສ່ໜັງນຳບະ?
ແມ່ນແຫຼະ ໃສ່ໜັງ.
ໃສ່ໜັງອັນນີ້ນະ ຕາແຊບເລີຍ. ອັນນີ້ນີ້ ອັນນີ້ແມ່ນຫຍັງນີ້? ປາແດກ.
ປາເຄັມ.
ອໍ ນີ້ເນາະ ແຈ່ວເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນນົກເນາະ ນົກແອ່ນ.
ມານີ້ນະ
ແຈ່ວນະ ອັນນີ້ນະ
ມື້ນີ້ມັນກິນ
ຈະເປັນອາຫານທີ່ຂຶ້ນຊື່ຢູ່ທີ່ Xiengkhouang ນີ້ເນາະ. ວ້າວ ນີ້ນະ ອັນນີ້ກໍແມ່ນແຈ່ວນະ ແຊບເລີຍແຈ່ວ ເຮັດໃໝ່ໆເນາະ. ໂດຍ <laughs> ຈື່ຢູ່ເນາະ ໂດຍ ເລາະກັນເໝືອນກັນ. <laughs> ອັນນີ້ມັນໜັງເນາະນີ້ ມີໜັງມີນົກ ນີ້ນະ ອຸດົມສົມບູນເນາະ ອາຫານການກິນ ມີຫຼາກຫຼາຍເນາະ. ນີ້ນະ ມີຂອງກິນສຸກໄດ້ເນາະນີ້ ເຈົ້າໜໍ່ໄມ້ສົ້ມ ນີ້ມີຊີ້ນ ມີຕົ້ມໄກ່ເນາະນີ້ເນາະ.
ມີໄກ່ຕົ້ມ ມີຕົ້ມໄກ່
ໄກ່ຕົ້ມ ມີຂາຍຫຼາຍໆຢ່າງນະ. ອັນນີ້ຂາຍເຂົ້າປຽກເນາະນີ້ເນາະ.
ຂາຍເຂົ້າປຽກ
ຂາຍເຂົ້າປຽກນະ.
ຂາຍເຂົ້າປຽກເດີ
ຂາຍເຂົ້າປຽກນະ ຊື້ແລ້ວກິນຢູ່ທີ່ຕະຫຼາດນີ້ໄດ້ເລີຍເນາະ.
ເອີ ກິນແລ້ວຢືນກິນນີ້ເລີຍ
ຢືນກິນຊົມວິວນີ້ເນາະ.
ເອີ ຊົມວິວໂລດ.
ນີ້ ມີອາຫານແບບບ້ານໆເນາະ ຂອງກິນສຸກກໍມີນີ້.
ແລ້ວຖາມເຈົ້າຂອງຮ້ານ
ອັນນີ້ຂອງກິນສຸກເລີຍນີ້. ໂອ້ ມີເຂົ້າຫຼາມ
ສະກັດມັນມີຖ້ວຍມາ
ກະແຊບເນາະ ເຂົ້າຫຼາມເນາະ. ໄປນະ หลายๆนะ สบายดี
โดย
อันนี้ข้าวเปียก
โดย
ข้าวเปียกนะ ข้าวเปียกเส้น
เส้นเปิดให้เราเบิ่งดู
ถ้วยเท่าไหร่นะ
ถ้วย20,000เจ้า
ถ้วยหนึ่ง20,000 อันนี้ข้าววะเนี่ย
ข้าว
อันนี้ข้าวไก่น้อยมา
ข้าวไก่น้อย
อ๋อ ข้าวเปียกข้าวไก่น้อยเนาะ จะมีแบบโจ๊กเลยเนาะ อันนี้จะเป็นเส้นเลยนะ ถ้วยละ20,000เนาะ อ๋อ ดีนะ แต่แซ่บ ใส่ซี้นหมูใส่เลือดเนาะ
เจ้า
ว้าว สุดยอดเลย
ไส้กรอกกับอันนั้น อันนี้ 15 อันนี้ 5,000 นี่ก็ 5,000 ตอนน้อยละ 5,000
อันนี้มันจืนซี้นนะ ข้าวเปียกก็มีนะ อาหารทั่วไปเนาะ
5,000
มีข้าวเหนียวข้าวหยังก็มีนะ นี่นะ หลายๆอย่างนะ มีขนมปาดนะ ขนมปาด ข้าวนมไปนี่ โอ้ นี่จืนแคบหมูนะ แซ่บเลยนะ จืนแคบหมู นี่นะ อาหารนี่ยังหลายเนาะ อันนี้ข้าวต้ม ข้าวต้มขนมแหนม ข้าวต้ม อันนี้ยังข้าวต้มแคบเนาะ ว้าว ต้มแคบ ต้มขนมนะ แต่น่าแซ่บเลยนะ สุดยอดเลย มีหลากหลายอย่างนะ อาหารการกิน อันนี้ก็ขนม อันนี้แคบหมูเนาะ จืนใหม่ๆนะ อันนี้ยัง ส้มหัวบัว ส้มผักกาดเนาะ ว้าว แซ่บเลยนี่กะ
ເອົາເລີຍ ຜັກກາດນ້ອຍ
ມີຫຼາຍຊະນິດນະນີ້ ມີຜັກກາດນ້ອຍ ຜັກກາດໃຫຍ່ ອັນນີ້ຜັກກາດນ້ອຍ ແຕ່ແຊບນະນີ້ນະ ເຮັດໃໝ່ໆເລີຍ ອັນນີ້ແໜມຈືນວະນີ້ເນາະ ແໜມຈືນ ມີຂະໜົມແຊນວິຊນະນີ້ນະ ນີ້ນະ ເຂົ້າຈີ່ເປັນແຊນວິຊຫຍັງກໍມີນະ ນອກຈາກອາຫານແບບບ້ານໆນະ. ໂອ້ ອັນນີ້ມັນຫຍັງ ອໍ ຫຍັງ
ອັນນີ້ອົບເປັດໃສ່ໜໍ່ໄມ້ສົ້ມ
ຕາແຊບເນາະ ອົບເປັດໃສ່ໜໍ່ໄມ້ສົ້ມ. ອັນນີ້ຊຸບຜັກເນາະນີ້ ຊຸບຜັກລວມ ຕາແຊບເນາະ. ມີປີ້ງ ມີໝົກ ອັນນີ້ເປັນໝົກນະນີ້ ໝົກ. ໂອ້ ອັນນີ້ອໍລາມ ແຊບເລີຍນີ້ເນາະ ລາບເນາະ ໃສ່ໜັງເນາະ
ບໍ່ໄດ້ລະ
ໃສ່ໜັງໃສ່ໝາກປີ
ໄປຫາเราเมื่อวานนี่เอิ้นน่ะ
เด้นะ
เพื่อนนั่นน่ะ
โอ้นี่หน่อไม้ส้มนะนี่
ก็เขาเจอแล้วเขา
ยอดเลย
บ่ได้ย้อนเด้อเอาเด้อสว่างโทรมา
แซ่บเลยอันนี้สามหมู
เราสิมา
สามหมูซุปผักปิ้งปลานะนี่ปิ้งปลา
ปี28 ล้านแล้ว
ปีหนึง28 ล้าน
แซ่บเลยนะ หลากหลายอาหารการกิน จีนข้าวนม โอ้นี่เป็นยังไงหมูเน่านะ
เออ
หมูเน่าเนาะแต่แซ่บนะให้ตอนเท่าไหร่นะ
ตอน 10,000
ตอน 10,000นะเริ่มจากตอนหนึ่งนะ10,000กีบเนาะอันนี้อัวอย่างอัวเลือด
เลือด
เออแต่แซ่บเนาะอัวเลือดเนาะมีอัวเลือดต้มเลือดนี่อาหารแบบบานๆเนาะนี่นะมีขายหลายๆอย่างอยู่นะมีอันนี้มันยังผัดข้าวปุ้นข้าวผัดนะอันนี้น้ำว่านโอ้แต่แซ่บแล้วนี่ก็น้ำว่านนะมีเผือกมีมักเอะเนาะสีเหลืองๆเนี่ยมักเอะน้ำว่านของว่านของขาวมีว่าเนาะที่ตลาดนี่นะ <laughs> อันนี้ข้าวรอดสองไปดีจะมีค่ายพืชผักนะนี่เป็นพืชผักเนาะสดๆใหม่ๆเลยเนาะช่วงนี้พืชผักก็จะมีพวกกะหล่ำปีนะกำลังปีผักกาดเนาะอันนี้เสร็จนะเสร็จข้าวเปียกเนาะที่ว่ามื้อบ่ายนี้เนาะฝนตกเนาะอยู่ที่เชียงขวางเนาะอากาศก็จะเย็นๆนะนี่เนาะอันนี้มักอึโอ้แต่แซ่บเนาะนี่มักอึเนาะมักอึสังขยาโอ้อันนี้ซุปผักแซ่บเนาะซุปผักนี่เนาะซุปผักออล่ามนี่นะอาหารแบบบานๆยอดเลยเนาะอ้อมห้อยก็มีว้าวอันนี้มันข้าวนะนี่ข้าวไก่น้อยเนาะ
ไก่น้อยมันเลย
อ่อนๆเนาะนุ่มๆอ่อนๆแซ่บๆกินนี่บ่อิ่มนะ <laughs> นี่นะมีจืนป่านะไส้อั่วหลายเนาะอาหารอยู่นี่นะสุดยอดเลยอาหารแบบบานๆนะ นะ
ได้ปะ
นี่ขายปลานะ ปลาสดๆเลยนะ
โตล้าน
ปลาสดๆใหม่ๆเลยปลา โอ้ ปลานิลนี่นะ ปลาน่องนะ ไปปิ้งแล้วเนี่ย ปิ้งสุดยอดแล้วปลานี่นะ ปลานิลเนี่ย
ปลานิล ปลานิลบ้านเฮาซอย
ปลานิลบ้านเฮาไปปิ้งเนาะ
แซ่บได้
ปิ้งแซ่บเนาะ ขายโลได้นะ
โลนึง 55,000
โลหนึ่ง 55,000 กีบ ພໍດີປີ້ງແຊບເນາະ ສ່ຳນີ້ເນາະ.
ได้
นี่นะ สดใหม่ๆเลย ปลานะ ใหม่ๆ
เงินมา
ได้ <laughs> ปลานิล
ปลานิล
ปลาน่องเนาะ นี่นะ ก็มีหลายอย่างเนาะ มีปลา อันนี้ไส้อั่วนะ ไส้อั่ว มีเพี้ย มีไส้อั่วหมูเนาะ โอ้ นี่ผัก ว้า นี่กระเทียมอ่อนนะนี่ มันก็งามเนาะ
จะได้ผักกาด
ยอดเลย
เอาลงเนื้อ เอาอ่อนเลย ผักกาดนี่ก็บ่ได้แก่ เอาสั่งที่น้อยก็บ่ได้
<laughs> พืชผัก ผักกาดนะ นี่ผักกาด กาด หมากนาว นี่นะ หมากเผ็ด หมากแตง กะหล่ำปีเนาะ ช่วงนี้ก็จะมีหมากกะหล่ำปีนะ หมากกล้วย พืชผักตามฤดูกาลเนาะ อันนี้ก็ผักกาด โอ้ หลายเนาะ พืชผักก็มีหลายเนาะ อยู่ที่ตลาดนี่ นี่ ก็จะมีขายเป็นเครื่องแห้งเลยเนาะ จะมีเครื่องฝากของต้อนนะ มีแจ่ว <laughs> โดย นี่นะ พืชผัก ขายพืชผักเนาะ จุดนี้มีหลายเนาะ อันนี้หยัง น้ำอ้อยเนาะ มีน้ำอ้อย หมากแคน นี่หมากแคนนะ ໂອເຄນະ ເຂົ້າ ນີ້ເຂົ້າກຳນະນີ້ເນາະ ມີແຈ່ວນີ້ນະ ແຈ່ວຈະເປັນເຄື່ອງຝາກຂອງຕ້ອນເນາະ ທີ່ Xiengkhouang ນີ້ນະ ມີແຈ່ວຫຍັງ ແຈ່ວບອງ ແຈ່ວໜັງເນາະ
ໜັງປະມານມາແກນ
ແຈ່ວເຂັມ ປາແດກ ອັນນີ້ໜັງເຂັມເນາະ
ໜັງຊົງເຄື່ອງ ໜັງແຊບ.
ໂອ້ ໜັງເຄື່ອງ ໜັງງົວເຄື່ອງນີ້ນະ ມີໜັງຍຳ
ໜັງຍຳ
ມີຫຼາຍຢ່າງເນາະ ນີ້ນະ ມີໝາກເຜັດແຫ້ງກໍມີ ໄດ້ <laughs> ຂອບໃຈ.
ເບົາກ່ອນເອີຍ.
ນີ້ນະ ອັນນີ້ຜັກສົດໆໃໝ່ໆເລີຍນະ ຜັກ ອັນນີ້ຜັກຫົ່ມ ດອກປີດນະ. ນີ້ນະ ຈຸດນີ້ນະ ຂາຍພືດຜັກນະ. ນີ້ນະ ມີນົກນະ ມີນົກ ມີແຈ່ວ ໂດຍ <laughs> ລໍເບິ່ງກັນເດີ. ອັນນີ້ເປັນໜັງເນາະ ມີໜັງ ມີນ້ຳອ້ອຍ. ນີ້ນະ ນົກແອ່ນເນາະ ນົກແອ່ນຕຸ້ງ
ນົກແອ່ນເອົາໃສ່ບໍ່?
ມີແຈ່ວ
ຊື້ໃຫ້ໝານນີ້
ໂດຍ ຂາຍແນວໃດ? ຂາຍແນວໃດນະ?
ນົກແອ່ນຫວາ? 250,000 ໄປ ຂາຍໃຫ້ໝານ.
ກິໂລບໍ່?
ແມ່ນ ເອົາແສນໜຶ່ງໄປຕົວແຫ້ງກິນ.
ໂອ້ ຊື້ແນວໃດກັນເນາະ ກິໂລໜຶ່ງ 200,000 ນະ ແສນ. ເລາະເບິ່ງກັນ.
ນີ້ ຕອນນີ້ແມ່
ອັນນີ້ແຈ່ວບອງນະ ເພາະວ່າຍັງບໍ່ກັບເທື່ອ ດຽວເບິ່ງກັນ. ອັນນີ້ແຈ່ວບອງ ໂດຍ ແຈ່ວບອງນົກແອ່ນເນາະ ເປັນອາຫານທີ່ຂຶ້ນຊື່ຢູ່ທີ່ Xiengkhouang ນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ນະ ປາແດກເນາະ.
ເອີຍ ເອົາມາເຮີ້ ດຽວແມ່ປ່ຽນມາແຂງ.
ແຈ່ວບອງ ແຈ່ວໜັງ ແຈ່ວເຂັມ.
ເອີຍ ຍັງບໍ່ ຍັງບໍ່?
ຫຼາກຫຼາຍເລີຍເນາະ. ນີ້ ອັນນີ້ກໍແຈ່ວບອງ ຂາຍແຈ່ວເນາະ ເປັນ ນີ້ນະ ອາຫານທີ່ຂຶ້ນຊື່ຢູ່ທີ່ Xiengkhouang ນີ້ນະ ເປັນຂອງຝາກຂອງຕ້ອນເນາະນີ້ນະ ຊື້ໄປຝາກພີ່ຝາກນ້ອງນະ. ນີ້ແຈ່ວບອງນະ
ແຈ່ວບອງ ແຈ່ວໝາມ່ານ ໝາກແຄນ ມີ
ແຈ່ວບອງ Xiengkhouang ໃສ່ໝາກແຄນບໍ່?
ໂຕນີ້ໝາກແຄນ
ໃສ່ໝາກແຄນ ອັນນີ້ໃສ່ໜັງເນາະ.
ແຊບເລີຍ. <laughs> นี่นะ ຄືຊິເຜັດດີເນາະ ສຸດຍອດເລີຍ.
ก็จนบ่เอ็ดเขามาเอ็ดตุ่มเฮ็ด
ນີ້ນະ ອັນນີ້ຈະເປັນໄສ້ອົ່ວ
หัวด้านกว้าง
ໄສ້ອົ່ວເນາະ ອົ່ວ ນີ້ນະ ອັນນີ້ເຂົ້າຕົ້ມຂະໜົມເນາະ ນີ້ໄສ້ອົ່ວ ໄດ້ເລີຍເນາະ ໂອເພຍ ອົ່ວໝູ ນີ້ນະ ບັນຍາກາດເນາະ ຕອນເຊົ້າໆນະ ກໍຈະຄຶກຄື້ນເລີຍເນາະ. ກໍເຫັນມີຫຼາຍໆຢ່າງນະ ອາຫານການກິນນະ ແບບທຳມະຊາດ ແລະ ແບບບ້ານໆເນາະ. ອັນນີ້ມີໜໍ່ດ້ວຍນະ ອັນນີ້ໜໍ່ ໜໍ່ໄມ້ເນາະ ໝາກຄໍອັນນີ້ ອ້າວ ໜໍ່ນະ ກິໂລໜຶ່ງເຫັນເພິ່ນຕິດຢູ່ 30,000 ກີບນະ.
ເຈົ້າເມືອມື້ນີ້ບໍ່ພູດກັນ ມື້ໜ້າຈະເມືອຊະບໍ່ໄດ້.
ໂອ້ ນີ້ໝາກຄໍ
ເຈົ້າໄປຮອດແລ້ວ ຈະໄປຮອດແລ້ວຈະໃສ່ຟຣີເຊີໂລດ ຄັນທີ່ວ່າເຈົ້າບໍ່ທັນກິນນະ.
ແຕ່ແຊບເນາະ ອັນນີ້
ໃໝ່ໆເລີຍ ນີ້ສີມາໂລດ.
ອັນນີ້ຍັງດິບຢູ່ເນາະ ໄປອອມເອງນະ. ແຊບບໍ່?
ແຊບຕົວນີ້ນະ.
ຫາກໍອອມໃໝ່ມາ.
ຕົ້ນໜຶ່ງມັນຍັງໄດ້ແຕ່ 30 ໂລນະ ມັນບໍ່ມີຫຼາຍນະ.
ອອມຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ.
ອັນເອົາເມືອທຳມະດານີ້ກໍໄດ້ນະ ຄັນຝາກເມືອກໍຝາກເສື້ອອັນ
ຟາດບໍ່?
ເສື້ອນີ້ເມືອຮອດແລ້ວ
ຟາດບໍ່? ຟາດບໍ່? ມັນໆບໍ່?
ມັນປອກເປືອກກ່ອນ.
ອໍ
ແລ້ວໄປຮອດແລ້ວກໍໃສ່ຟຣີເຊີໄວ້ ກິນແລ້ວອຸ່ນນ້ຳໃສ່.
ໝາກຄໍເນາະ ບາຍບາຍ
ແຊບດີ.
ເອີນະ ຫຼາຍຢ່າງເລີຍນະ. ອັນນີ້ປາ ປານ້ອຍ ປາໃຫຍ່ນະ. ນີ້ນະ ໜໍ່ໄມ້ເນາະ ຊ່ວງນີ້ຈະມີໜໍ່ໄມ້ເນາະ ຫຼາຍເລີຍນະ. ເອີນະ ບັນຍາກາດເນາະ ຄົນກໍຈະມາເລາະຫຼາຍເລີຍເນາະ. ກໍຈະຄຶກຄື້ນເນາະ ທຸກໆຕອນເຊົ້າເນາະ ກໍຈະເປີດທຸກໆມື້ເລີຍຕະຫຼາດນີ້ເນາະ. ກໍຈະເປັນຕະຫຼາດອັນດັບໜຶ່ງເລີຍເນາະ ທີ່ມີອາຫານການກິນເນາະ ຫຼາກຫຼາຍເລີຍຢູ່ທີ່ຕະຫຼາດນີ້. ເຮົາຍ່າງມາຈຸດນີ້ເນາະ ມັນກໍຈະມີຂາຍເປັນອາຫານຂອງກິນສຸກເນາະ ອາຫານແບບບ້ານໆເນາະນີ້ນະ. ມີຫຍັງ ມີໝົກ ມີໝົກ ອັນນີ້ຕົ້ມຕີນງົວເນາະນີ້ເນາະ ຕີນຄວາຍບໍ? ໂອ້ ອັນນີ້ຕີນຄວາຍ
ຫູຄວາຍ
ຄວາຍ ໄອ້ສາໝູເນາະ ຊຸບຜັກເນາະ ອາຫານ ລາບເທົາ ຍຳໜັງ ມີອົບເນາະ ມີອົບເຄື່ອງໃນ.
ອົບເຄື່ອງໃນຄວາຍບໍ່ເນາະ ແຊບເລີຍ ມີແຈ່ວ ມີຕົ້ມໄກ່
ແນວນັ້ນມັນນະ ຮັກໄປຮັກແນວນັ້ນ
ນີ້ນະ
ແລ້ວຊິຊື່ເມຍເລີຍແຫຼະ
ยอดเลยนะ มีຊີ້ນ ມີອາຫານທົ່ວໄປນະ ມີໝົກນະ ສາມາດມາເລືອກຊື້ເລືອກຊິມໄດ້ເນາະ ອາຫານແບບບ້ານໆນະ ຢູ່ທີ່ຊຽງຂວາງນີ້ເນາະ ນີ້ນະ ມັນມີອົ່ວ ເອາະໜໍ່ໄມ້ສົ້ມ ນີ້ນະ ມີຫຼາຍໆຢ່າງນະ ອາຫານ ກິນກັບເຂົ້າໜຽວເນາະ ສຸດຍອດເລີຍນະ
ລາບ
ນີ້ນະ
ຕົ້ມລະເທົານະ
ຢູ່ທີ່ຕະຫຼາດນ້ຳງຳນີ້ນະ ນີ້ນະ ໂອ້ ນີ້ກະທຽມ <laughs> ມັນຈະມີກະທຽມຫົວແບບນີ້ເນາະ ກະທຽມຫົວ ກະທຽມແຫ້ງ ນີ້ນະ ຂາຍພືດຜັກຢູ່ນີ້ເນາະ ມີຢ່າງນີ້ ກະຫຼ່ຳປີ ກະຫຼ່ຳປີເນາະ ຂາຍຍົກຂາຍຍ່ອຍຢູ່ນີ້ນະ ເພິ່ນໃສ່ລົດມາຂາຍຢູ່ນີ້ເລີຍນະ ແລ້ວກໍຈະມີຂາຍໝາກໄມ້ແດ່ນີ້ເນາະ ອັນນີ້ຂາຍໝາກໄມ້ນະ ມີໝາກໄມ້ ຊ່ວງນີ້ກໍຍັງມີຢູ່ເນາະ ໝາກກ້ຽງເນາະ ໝາກກ້ຽງ ໝາກມ່ວງ ໝາກໂມ ໝາກໄມ້ຕາມລະດູການນະ. ຢູ່ນີ້ນະ ໝາກກ້ຽງ ສົດໆໃໝ່ໆເນາະ ໃສ່ລົດມາຂາຍແບບນີ້ເລີຍເນາະ ນະ ແຊບເລີຍ. ເຫັນມັນຕິດຢູ່ນີ້ເນາະ ກິໂລໜຶ່ງ 15,000 ກີບເນາະ ມີຫຼາກຫຼາຍຂະໜາດເນາະ. ໂອ້
ໄປບໍ່?
<laughs> ແຊບເລີຍເນາະນີ້ເນາະ.
ແຊບແທ້.
ກິໂລໄດ້ນີ້?
ກິໂລລະ 30,000.
30 ເນາະ ໝາກກ້ຽງນ້ຳເຜິ້ງບໍ່?
ແມ່ນ.
ມາແຕ່ໃສນີ້ໝາກກ້ຽງ?
ແຕ່ອຸດົມໄຊ.
ອໍ ແຊບເລີຍນະ ໃສ່ລົດມາແບບນີ້ເນາະ ກິໂລໜຶ່ງ 30,000 ກີບ. ມັນກໍຈະມາຂາຍຢູ່ໃກ້ໆແຖວຈຸດຕະຫຼາດນີ້ເນາະ.